โอ้ สดชื่นครับพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ครับแรกนี่ครับมาพร้อมเครื่องดื่มครับ อัศวินเด้อครับอัศวินครับเนี่ย อ่ะล้วนแต่สมุนไพรล้วนๆครับบำรุงร่างกายเด้อพี่น้องบำรุงสมองครับ
เครื่องดื่มอัศวินจ้ะ
ให้ ยามมื้อเช้าครับกระปี้กระเป๋าครับพี่น้องยามมื้อเช้าครับ สดชื่นครับพี่น้อง แต่สมุนไพรล้วนๆเด้อครับพี่น้องเอ้ยมีอยู่สี่ชนิดมีอย่างแน่มีแม่แม่อันสิน อืม
คือเป็นก็หลายแม่แท้
เอาอยู่ใกล้กันเนาะเขินพี่น้องเอง
มีพริกไทยดำจ้าขมิ้นชันกระชายดำ ถั่งเช่าจ้ะ
อ่ะบำรุงสมองครับ รส
บำรุงร่างกาย ก็มีรสหวานจากน้ำผึ้งจ้ะ
อ๋อ
บ่มีน้ำตาลเด้อพี่น้อง
ที่
ให้รสหวานนั่นจากหญ้าหวานเด้อจ้ะบำรุงร่างกายบ่มีคาเฟอีนเด้อพี่น้องมามา
อ่ะลองเบิ่งครับพี่น้องเอาไปซีเบิ่งเด้อครับบำรุงร่างกายครับพี่น้องเป็นเครื่องดื่มเด้อพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ หาได้ที่เซเว่น
อีเลเว่นทั่วไปครับพี่น้อง
กับห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
อ่ะมื้อนี้ครับมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้เผากุ้งครับพี่น้องตัวใหญ่เป่งๆครับนี่
ขวดละสิบห้าบาทพี่น้อง
อ๋อขวดละสิบห้าบาทอืมทานแล้วหรอพี่น้องอ่ะ
ท่านได้แล้วเด้ มา
โอ้
กินนำกัน
สุดยอดเลยพี่น้องกระปีกระเป๋าครับตอนยามเช้าๆครับพี่น้องนี่ก็ท่านแล้วคือกันละ
บ่มีคาเฟอีนกินยามใดก็ได้เด้ปุ้ย
ฮะ
เพราะว่าตื่นขึ้นมาให้ร่างกายให้มัน
กระปีกระเป๋าครับอืม
สดชื่นแม่ปุ้ย
ซื้อไปอยู่ไปกินรอเบิ่งเด้อแฟนคลับสู่หมองสู่บอนครับมากับเครื่องดื่มครับพี่น้องเครื่องดื่มอัศวินอัศวินครับ
สดชื่น
บำรุงสมอง บำรุงร่างกาย เฮ็ดให้ร่างกายกระปีกระเป๋าครับตอนเช้าๆครับพี่น้องมื้อนี้ผ่อนคลายความเมื่อยล้าพร้อมพี่น้องโอ้ยเด็ดแนวดีๆพี่น้องเอ้ย สมุนไพรสี่ชนิดพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะวันนี้พริกไทยดำครับขมิ้นชันครับกระชายดำและถั่งเช่าเด้อพี่น้องเด้ออ่ะซื้อตามเซเว่นอีเลฟเว่นครับพี่น้อง
ว่าสิปุ้ยกินก่อนล่ะ
มามาพี่น้องมา
โอ๊ยบ่ไหว
สวยกันครับมื้อนี้ ย่างกุ้งตัวใหญ่ครับเป่งๆครับ
หัวมะระก็มีพี่น้อง
โอ้
น้ำจิ้มอยู่พี่พี่น้องเห็นบ่
แซ่บ
แหวกกุ้งมึงนี่ออกไงเปลืองกับเปลือง พี่น้องบ่เห็นนั่น ย่านพี่น้องบ่เห็นนั่นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มครับ
อ่ะเดี๋ยวน้ำจิ้มไปนี่ พี่น้องจั่งสิเห็น
อืมกุ้งขาวๆอวบๆครับพี่น้อง
วันนี้บ่โคโยตี้เลยพี่น้อง
บนนี้บ่เต้นครับเต้นได้ยังได้ถือไฟแล้วเนาะ
<laughs> เป็นไดกระโพดดอก
มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับมื้อนี้ กินน้ำบ่าวปุ้ยพ่อแม่มาสินครับมื้อนี้หรือว่าสาวปุ้ย โอ้ มามาครับมา มื้อนี้มากินอยู่ป่าอินทผลัมปูเซียงครับมื้อนี้ ข้างหลังเลี้ยงหุ้ยๆป่ะพี่น้อง อืม
เลี้ยงอยู่ไอ้ปุ้ย ซึ่งเขียว เฮ็ดเองเลยพี่น้อง กุ้งเพิ่นเอิ้นกุ้งอิหยังบุนี่ สดสดเลยเด้พี่น้อง ไปซื้อมาสดสดอยู่
อืม เต้นโด่งๆเลยพี่น้อง
แม่น เอามายังอั่น ดีดมือกันอยู่ แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย
เสียดาย ตุเลตุเลแก้วบาทครับ อืม
อืม
คมปะ
มันแก่ มันละไหม เผือดผู้เสี่ยง
โอ้ กุ้งครับเนื้อแน่นๆครับพี่น้องกุ้งสดๆ โอ้ รสชาติของพริกไทยพริกไทยดำครับพี่น้อง จ้าดเลยพี่น้องโอ้สุดยอด
หอมตัว
หอม
หอมสมุนไพร
รับประทานง่ายเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปไปกินลองเบิ่งครับ เห็นงานละลาครับผ่อนคลายความเมื่อยเมื่อยล้าพร้อมพี่น้องเอ้ย ซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นเด้อพี่น้อง
มีวิตามินพร้อมเด้อเปิด วิตามิน บี สามพุ่นเด้
อืม อืมธรรมดาจน <coughs> บำรุงสมองครับบำรุงร่างกาย ผ่อนคลายความเมื่อยล้าพร้อมพี่น้องเอ้ย ล้วนแต่สมุนไพรล้วนๆเลยพี่น้อง อืม อะไรก็บ่ลืมกุ้งหรอกพี่น้องแซ่บ แซ่บบ่
ค่ะค่ะ
เอา
มันแกะยากนะ
อืม สออย่าเพิ่งสอหน้าเตีย
เป็นไง
บรรยากาศครับพี่น้องตอนสีแรงๆตะเวนกำลังสิตกดินครับ โอ้มันแนวบ่แก่แค่นี้เนาะ
เนี่ย
โอ้น้ำจิ้มแม่น้ำจิ้มเฮ็ดเองเลยพี่น้อง อืม
แต่แก้วเนาะบอกมาละ มาจากแฟนคลับสุหม่องสุบ่อน มากินอัน
ของใหญ่
กุ้งเผา
บางคนที่ว่ากุ้งเผาคือกุ้งจี้อยู่แต่ว่า
ย้านมันบ่สุก
มาปานนั้นล่ะ โอ้
แต่ว่าอั่น
เรียงๆครับ เนี่ยแน่นๆ
ซาซิมิกุ้งสดเราก็กินมาแล้ว ขอบคุณทุกความห่วงใย ถูกบ่
ถือ
จ้ะ เอา
ก่อนที่ถือมันสิถือตาก่อนเอาออกกันมื้อ
เพิ่นบอกว่าบ่อยากให้กินกุ้ง กุ้งแม่น้ำเพิ่นบ่อยากให้กินดิบ บ่าวปุ้ยเพิ่นบ่กินดิบเดะ
อืม
เส้นเมาเส้นหยังก็เอาออกนำ ว่าซั้นล่ะพี่น้อง สิท้องเสียท้องหยังเพิ่นก็บอกไป เพิ่นก็เป็นห่วงล่ะเพิ่นยังบอก แต่ว่าเรานี่บ่จักว่ากินดิบได้บ่ได้พี่น้อง กินอย่างเดียว เพิ่นส่งมาให้กินกินเลย <laughs> กุ้งแม่น้ำใหญ่อะ
แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลยครับ <coughs> โอ้ตัวนี้คือเลี้ยงคักเลย แต่ว่าเส้นเมาเส้นหยังแล้วพี่น้อง แค่กาบออกก็เมียนเลยแล้ว
อันนี้บ่มีติปุ้ย ข้อยคิดว่า กินโลด อันคำโตแหละ
แค่กาบออกนั่นหนวดที่ข้าข้อแล้ว ปืนเด้อพี่น้องสิพาพี่พาน้องครับ ยังเอ่ยยังอายสู้คู่สุคนละครับมัน สาปาตัว
มันแก่
ผักมาละสองมือครับ โอ้ตอนนี้มาพี่น้อง
หมกบะหลามันแก่แม่กุ มันหยังคือว่าหวานหวาน
ปลา
อืม ว่ามันอั่น
อืม
อยากกินอัศวินนำเรา คือว่าหวานหวาน
อืม
หวานอั่น แบบบ่มีน้ำตาลเด้อพี่น้อง ธรรมชาติล้วนล้วนจ้ะ
ลองไปซื้อไปอยู่ไปกิน
จากน้ำผึ้ง กับอั่น หญ้าหวานให้รสหวานเนี่ย กินง่าย หอม เอิ่น กินลงไป หอมมันสมุนไพร อั่น คาอยู่รูคอนี่แหมพี่น้อง
ตอนเลือดลงคือกินพริกไทยจ้าพี่น้องโอ้โหสุดยอดเลย
หอมเนาะ
หอม มักคักมันผ่อนคลายความเมื่อยล้าล่ะพี่น้องเอ้ย
ชุ่มกระชวย
ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าร่างกายกระปรี้กระเปร่าพี่น้อง แม่นไก่ก็ตีปีกปั๊บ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 พี่น้อง บ้านเราใช้แรงงานเนาะครับเนาะ
ใช้กำลัง
นะ อืมปลาพะนะพี่น้อง อืม ปลาไห่ปลาหน้า <laughs> ปลานิลปลาในปลาตะเพียนนั่นก็บ่มี อืม ปลาดุกปลาคอโลละร้อยมันก็ขายคือเฮา โอ้แซ่บพี่น้องเลย
มันก็แต่ละหม่องละที่เพิ่นก็ขายต่างกันพี่น้องเอ้ย
โอ้
มาลางหม่อง
ฟงดงเลย
ของเฮาบ่ผ่านพ่อค้าคนกลาง แม่นบ่
นี่จะแม่ค้าคนขอบ
แม่ค้าก็มีแต่แม่ค้าจำเป็น
ขึ้นขอบซ้ายอย่างเดียวพี่น้องให้แม่ค้าหัว
<laughs>
อืม อืม
ตาสั่ง
แซ่บครับ
มาเด้อพี่น้องตะเวนตกดินแล้วจ้านี่
คำลงคำลงแล้วครับพี่น้อง ชมบรรยากาศดอก ปอเที่ยงครับข้างหลังครับพี่น้อง ผู้เสี่ยงเป็นผู้ปลูกบุ้ยโคกันคัก
อิหยัง หึ
ให้ปอเที่ยง คนแจกไหม ที่ผู้เสี่ยงเอามาปลูก
อืม
โคงกัน โอ้พี่น้องไอ้แซ่บ ข้าเขียอยู่ หัวอื่นจะคล้องกับพี่น้องเลย มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับ อืม
มาเด้อไอ้เสือใหญ่
มาเด้อไอ้กระชาก
เอา
อืม
ไอ้เสือใหญ่เอาอันเอาหม่ำมาแลกกันเด้อ
อืม มัมมัม
<laughs> หม่ำมัน เราขายหม่ำตัว จำเราได้บ่
จำได้
เราอยู่อันไสก่อนเราบอกตอนไอ้เสือใหญ่
ถ้าผมไม่ยาวมันปะ <laughs> เรามัดผมพร้อม
หาบอกเลยถอดแล้ว <laughs> แล้วว่ามีผม
ไม่คือบอกว่าไง
ไม่ได้บอกหัวควันเล่าเด้อ
อืม อืมแซ่บครับ อ๋อ
จากหัวบ่าวปุ้ย
อืม
อุ้ย แกจังได้วะไอ้พี่ มุนอ่ะ
ของจุ่มๆแล้วพี่น้องหัว
หัวก็กินได้เด้พี่
กินได้อยู่แต่มัน
ที่หลัง
แน่นเนื้อมันแน่น ตัวมัน เขาก็กินเนื้อกินเนี่ย ตัวมันละก่อนเขาบ่กินหัวก่อนดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ก็แล้วแต่ผู้มักเลยผู้ลางคนก็มักมัน น้ำจิ้มก็มัก หัวมัน
อืม
กินหยังก็ต้องกินหัว พี่น้อง เรากินนั่นอัศวินนี่ล่ะคือพี่น้องไอ้ปุ้ยแล้วพอเราบ่ล้าบ่เมื่อย
สู้ตลอดครับ ย่ำแบกทอพญานาคอยากแบกผู้เดียวพุ่นแล้ว
<laughs>
เฮ้ยกินอัศวินลงไปครับ แต่ว่าลองแบกผู้เดียวว่ามันบ่แกนครับ ไปให้ผู้รุ่นมาซอย ซาใจอ่ะ
มันบ่ได้แก้หนักเลย
ฮะเอามันก็สิแก้ความเมื่อยล้าคือกันนั่นล่ะ
บรรเทาบรรเทา
อืม
บ่บ่แม่นแก้เด้ปุ้ย บรรเทาอาการเหนื่อยล้า เนื่องจากการทำงานหนัก ตันรถไถบ่ได้กินเข้าไปได้เลย
หมุนติ้วๆเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดกุ้งกับเนื้อแน่นกุ้งใหม่ๆสดๆเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้อิ่มไปแมวสิจักโลก่อนนี่สามบ่
สองโล
เด้ ก็ได้หลายครับวะ
ไอ้ปุ้ยบ่จัดถูกต้อง
อืม
แต่แปดสี่สิบตัว
โอ้แซ่บครับพี่น้อง อิ่มไป
ฝากเลย ฝากไว้ฝากอัศวินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ย ฝากไว้นำเด้อครับเครื่องดื่มครับ อัศวินเด้ออัศวินครับพี่น้อง มีแต่สมุนไพรล้วนๆเด้อพี่น้องมีอยู่สี่ชนิดเด้อครับเด้อพริกไทยดำครับขมิ้นชัน กระชายดำและถังเช่าเด้อพี่น้องบำรุงสมองบำรุงประสาท แก้ให้โอ้
บำรุงร่างกาย
บำรุงร่างกาย
บรรเทาอาการอ่อนเพลียพี่น้อง
บรรเทา ครับผมอ่ะซื้อไปอยู่ไปกินเล่าเมืองครับพี่น้อง
ขวดละสิบห้าบาทจ้าจากอันอยู่เซเว่นอีเลฟเว่นเด้อพี่น้อง
ทอนั้นครับพี่น้อง อ่ะบ่กิน
เอาอยู่ห้างอยู่นำห้างนำหยังก็สิมี
บ่ฮู้ครับบ่ลองบ่รู้เพิ่นว่า
หาซื้อได้เด้อจ้ะ
ตามเซเว่นนี่เลยเป็น คือว่าห่างใหญ่ๆครับพี่น้องเห็นว่างโคโลอยู่จับปึ๊บเลยพี่น้องเปิดฝาใส่อึกอึกอึกเลย
อืมจ่ายเงินเหมือนกัน
ที่โอ้
แม่น
อ่ะสำหรับมื้อนี้ครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับบ่าวปุ้ยจุผัก บ่าวปุ้ยพ่อแม่มาสินครับก้าวครับว่าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วจิ้วฝากไว้นำเด้อครับเครื่องดื่มครับอัศวินอัศวินครับผม
อัศวินจ้า